สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้ยายแก้วพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้วันจันทร์ไม่ได้เรียนเนาะ ได้เรียนพรุ่งนี้ ยายแก้วก็มีเมนู ทำเมนูไว้กินวันพรุ่งนี้และวันต่อไปสำหรับไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าต้องไปเรียน วันนี้ก็มีเมนูมาแนะนำก็คือซุปบักเขือละพี่น้องค่ะ ซุปบักเขือค่ะนี่ บักเขือยายแก้วก็เผาไว้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เนาะ ยายแก้วเผาไว้ ยายแก้วก็มาอุ่น มาต้มให้มันเดือดๆ ฮ้อนๆ เนาะ พร้อมกับเนื้อปลาหน่อยหนึ่ง ส่วนพริกยายแก้วก็เอามาคั่วกับกระเทียมใส่กระทะนะคะเนาะ หอมไปทั่วบ้านเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยายแก้วก็มีนี่ มีเล็มๆ ผักได้ก็มีใบมะกรูด ต้นหอม ผักแพวเนาะค่ะเนาะ ยายแก้วก็สิทำการตำเนาะค่ะเนาะ ตำ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ห้องครัวก็ฮกๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ห้องครัวอุญืออาญะค่ะ บ่ทันได้จัดนะคะเนาะ นี่นะคะเนาะ ห้องครัวผู้เฒ่าประมาณนี้แหละค่ะ ยายแก้วก็ตำพริกตำหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ยายแก้วสิตำปลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลา บักเขือยายแก้วก็เผาไว้นะคะ เผาไว้ตั้งแต่ช่วงอันก่อนสิเข้าฤดูหนาวเนาะ ยายแก้วก็จะตำนะคะ ก็ว่าวันนี้จะตัดผมให้ป้าป๋าเนาะ เดี๋ยวทำซุปบักเขือแล้วกัน สิได้ตัดผมให้ป้าป๋าเนาะ บักเขือ บักเขือนี่เนาะค่ะเนาะ บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยค่ะ นี่เละ เละแล้วนี่ แค่มีดสับๆ ก็ได้แล้วพี่น้องค่ะนี่ ยายแก้วใส่มีดปังตอ ปังตอ สับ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 นะคะ นี่ อันนี้คือมีดปังตอนะคะ บ้านเฮาบ่ได้ถือสานะคะ ได้มีดหยังก็คือตำได้เลยจังซี้นะ ก็คือใส่ได้เลยเนาะ อันนี้มีดสำหรับสับเนาะ ยายแก้วก็ได้แล้วนะคะ เอ้า ผงชูรสอยู่ไหน ผงชูรสเบิดแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย เหลือแค่นี้เอง ผงชูรสแหม จั่งใดจั่งสิแซ่บเนาะ เทกระป๋องเลยค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ อาหารเช้าได้ค่ะพี่น้อง บ่ทันได้กิน บ่ทันได้หิว บ่ทันได้กินพี่น้องคะ อาหารเช้า เกลือยายแก้วใส่ไปแล้วเนาะ เพราะว่าใส่ตอนที่คั่วพริกแล้วก็ตำ ยายแก้วก็จะ มันจะเผ็ดไหมพริก อุ้ย ไม่ต้องทำเผ็ดนะคะ ช่วงนี้แสบท้อง แสบท้อง แสบท้องกินเผ็ดไม่ได้ แล้วก็มาตำก่อน ตำปลานะคะ เอาปลาตำ ตำ ตำ ตำก่อนนะคะ เอาปลาตำใส่ครก วันนี้ไม่ได้ใช้ครกหินนะคะ ใช้ครกธรรมดา เพราะครกหินมันลูกเล็กนะคะ มันจะไม่สะดวกในการตำนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เอา คือมีน้ำนี่นะคะ บักเขือ มะเขือ อันนี้ที่น้ำที่มันไหลออกมาจากมะเขือนะคะ พี่น้องคะ ยายแก้วก็สิเอาแต่ตอน เอาแต่ตอนมะเขือเบิ่งดูค่ะ อันเละ ย่างเละเลยค่ะพี่น้อง ยายแก้วอบ ยายแก้วอบ ยายแก้วใช้มือนะคะ เพราะว่ายายแก้วกินคนเดียว ยายแก้วใช้มือ นี่ มือไม่มีเชื้อโรคเนาะ ยายแก้วก็หยุบบักเขือ หยุบบักเขือลงครกพี่น้องคะ อ่ะ เบิ่งไป ใช้มือนะคะ เพราะว่าเรารับประทานคนเดียว อาจจะแบ่งใส่ตู้เย็นไว้ให้น้องสาวเนาะ โควิดอย่างเงี้ยไม่ได้เจอกันหรอกค่ะ อยู่ประเทศเดียวกันก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ช่วงโควิดเนี่ย ได้แล้วนะคะนะพี่น้อง เจ๊แก้วก็เอาตำ เอาใส่ครกเรียบร้อย เดี๋ยวเฮ็ดกล้องใหม่ มันจะมองไม่เห็นนะคะ อันนี้อัดเทปยาวนะคะ ไม่รู้ช่วงกลางวันเดี๋ยวต้องคิดเมนูทำอะไรให้ป้าป๋ากินวันนี้ ยังป้าป๋าเขาก็อยากจะกินไอ้อะไรนะ ซุป อันโตะ อันซุปกระเพาะปลาบ้านเฮาแม่พี่น้อง ซื้อมาเป็นกระป๋องกระป๋องนั่นนะคะ อันนี้คือได้แล้วนะคะ นี่ ยายแก้วก็จะยั่วยั่วนะคะ ยั่วยั่วให้มันเข้ากัน เอาคือขาวเอิดเตือดแต่ว่าแซ่บแท้ ไม่ได้เก็บพริกแดงๆมาคั่วด้วยเนาะ เพราะว่ายายแก้วก็จะใส่พริกป่นก็แล้วกันเนาะ ยายแก้วจะใส่พริกป่น มันก็บ่เผ็ดพี่น้องนี่ พริกป่น แต่ว่าใส่ให้มันมีสีสันแค่นั้นเอง จวดไปโลดค่ะ บ่เผ็ดค่ะ ปาปริก้าคั่ว ใส่ให้มันมีสีสันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ พริกป่นทางนี้คันบ่แม่นมาจากบ้านเฮานี่บ่เผ็ดค่ะ ยายแก้วว่าจะคั่วเองอยู่เนาะ ยายแก้วว่าจะคั่วเองอยู่ อาทิตย์หน้าก็แล้วกันจะคั่วพริก จะคั่วพริกไว้กินช่วงหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวนี่ไปคั่วในสวนไม่ได้ มันหนาวเนาะ เดี๋ยวยายแก้วก็จะไปคั่วพริก คั่วพริกมาตำเนาะ ยายแก้วไม่ตำหรอก ยายแก้วจะปั่นเอา แต่ต้องไปคั่วที่สวน เพราะว่าแค่คั่วพริกสดนี่ก็ฉุนไปเต็มบ้านแล้วเนาะ ยายแก้วกำลังยั่วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ อาหารอร่อยต้องใจเย็นๆ นะคะ ครกนี้ไม่ใช่กินวันเดียวนะคะ ยายแก้วก็จะตักใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ ใส่กระปุกเล็กๆ ไว้ เวลาอยากกินก็เอาออกมาทีละกระปุก หรือไม่เวลาน้องมาเนาะ ไม่มีเวลาไปหาน้องเลย น้องก็ไม่มีเวลามาหาเรา ทำงานหัวหกก้นฟิตเหมือนกันนะคะ อยู่ประเทศนี้ต้องทำงานนะคะ ไม่ใช่จะได้อยู่สบายนะคะ อยากมีเงินก็ต้องทำงานเนาะ อยากมีเงินก็ต้องทำงาน แต่ยายแก้วก็อยากทำงานนะ แต่ยายแก้วก็เรียนอยู่ค่ะ พี่น้องคะ ยายแก้วเรียนอยู่ ยายแก้วก็อาศัยเงินนำป้าป๋าใส่นั่นแหละ ส่งให้ยายอยู่บ้านได้ใช้กับเงินนำป้าป๋าเนาะ เพราะว่าบ่ได้ทำงานเนาะ มันก็ต้องประหยัดประหยัดนะคะ เรียนจบแล้วจั่งว่ากันเนาะพี่น้องคะ เรียนจบแล้วก็บ่ได้ทำงานดอกค่ะ ต้องดูแลสามีเหมือนเดิมเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาอยู่แบบประหยัดพี่น้องคะ อยู่แบบประหยัด <coughs> ประทานอภัย เฮาบ่ได้อยู่แบบฟุ้งเฟ้อนะคะ บ่ได้อยู่แบบฟุ้งเฟ้อเนาะ เสร็จแล้วยายแก้วก็จะใส่ปลาร้านะคะ ปลาร้านี่ปลาร้ายายแก้วปรุงรสเองนะคะ ปรุงรสต้มสุกนะคะ เห็นไหมคะ ใส่น้ำปลาร้า 1 ทัพพีนะคะ ธรรมดามันก็ต้องต้มพร้อมกับอันปลาเนาะ แต่ว่ายายแก้วบ่ได้ต้มพร้อมกับปลา เพราะว่ายายแก้วมีน้ำปลาร้าปรุงสุก พร้อมกินได้เลยนะคะ ใส่ทรพีเคิ่งพี่น้องค่ะ นี่คือซุปบักเขือสูตรยายแก้วนะพี่น้องเนาะ สูตรยายแก้ว ยายแก้วก็สิเปิดปลาร้าไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวต้องชิมรสก่อนเนาะ ยายแก้วก็สิยั่วอีกค่ะพี่น้องค่ะ ยั่ว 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 ผักก็ใส่แล้วแล้วเนาะ ผักก็ใส่แล้วแล้ว หน้าตาอาจสิบ่สวยงามเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮาตำสดๆ ให้ดูเห็นๆ นะคะพี่น้อง ยายแก้วก็สิซิมรสชาติของซุปบักเขือนะคะ เห็ดกระด้างยายแก้วก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่ายายแก้วยังบ่ทันได้กินค่ะ เห็ดกระด้างเอามาหลายปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายแก้วเก็บไว้เป็นอย่างดี นี่คือซุปบักเขือ เดี๋ยวยายแก้วซิมก่อนเด้อ ป๊าด บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยพี่น้องค่ะ แซ่บเบลอเบอเตอ บ่ต้องใส่หยังอีกพี่น้อง นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ คือซุปบักเขือพี่น้องค่ะ ซุปบักเขือ ซุปบักเขือ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็โอเคนะคะ ซุปบักเขือ เงี่ยนบักเขือนะคะ น้ำพริกบักเขือ พร้อมกับปุกปลาร้าแดจังกึมนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ